ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สงครามโลกครั้งที่สองได้ยุติลง ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงคราม ทหารและพลเรือนญี่ปุ่นจำนวน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คน ที่อยู่ในประเทศไทยได้ถูกกำหนดให้มาพักอยู่ที่ค่ายพิทักษ์บางบัวทอง ในอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ประมาณ หก เดือน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ายพิทักษ์บางบัวทอง สถานที่พักของชาวญี่ปุ่น ตั้งอยู่ริมคลองพระพิมลราชา ห่างจากตลาดบางบัวทองไปทางทิศตะวันตก ตามคลองพระพิมลราชา แบ่งเป็นค่ายหนึ่ง ค่ายสอง และค่ายสาม สถานที่ที่เป็นค่ายพิทักษ์บางบัวทอง เดิมทางราชการได้จัดเตรียมไว้ ในระหว่างเกิดสงคราม เพื่อเคลื่อนย้ายส่วนราชการบางส่วน มาอยู่สถานที่นี้เพื่อเป็นที่หลบภัย ขณะที่กองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตร เข้าโจมตีกรุงเทพมหานครทางอากาศอย่างหนัก แต่เมื่อกองกำลังญี่ปุ่นยอมแพ้และวางอาวุธ สถานที่แห่งนี้จึงได้ใช้เป็นค่ายควบคุมชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทยขณะนั้น การที่ชาวญี่ปุ่นมาอยู่ที่ค่ายพิทักษ์บางบัวทอง ทำให้ชาวบางบัวทองมีรายได้ จากการค้าขายผักและผลไม้ ซึ่งมีมากในอำเภอบางบัวทอง ชาวญี่ปุ่นชอบรับประทานผักและผลไม้มาก นอกจากนั้นชาวบ้านจากเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ที่ทำเครื่องปั้นดินเผา มีรายได้จากการขายขี้เถ้า ที่ได้จากการเผาเครื่องปั้นดินเผา ให้แก่ชาวญี่ปุ่น ที่ค่ายพิทักษ์บางบัวทองนี้ด้วย ชาวญี่ปุ่นนำขี้เถ้ามาทำน้ำด่างสำหรับใช้ซักผ้า แทนสบู่ ซึ่งหาได้ยากในขณะนั้น ทหารและพลเรือนญี่ปุ่นที่พักอาศัยอยู่ค่ายพิทักษ์บางบัวทอง ได้ช่วยกันสร้างสะพานไว้เป็นอนุสรณ์ และสานความสัมพันธ์อันดีที่หน้าวัดละหาร ตำบลสโหนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ใช้ชื่อสะพานแห่งนี้ว่า สะพานไมตรีนฤมิตร